สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันกับเล็กแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองอุดรธานีพงษ์เจริญบริการค่ะ วันนี้มาอีกแล้วกับคลิปแต่งให้ไม่มีกั๊กนะคะ คลิปนี้เป็นคิวของรถกระบะ Hilux Vigo Champ นะคะ ที่ไม่ธรรมดาเขาเป็นกระบะแคปเกียร์ 4 wheel เครื่อง 2.5 ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ รุ่นนี้จะมีเห็นเฉพาะนะคะ เครื่อง 3,000 เครื่อง 2.5 จะมีน้อยและหายากมากแบบว่าจริง ๆ เลยค่ะ แต่วันนี้นะคะเราได้คัดสรรและหามาให้เรียบร้อยแล้ว ยังไม่พอจะแต่งให้ด้วยแบบพร้อมใช้นะคะ เรียกได้ว่าไม่สวยไม่หล่อไม่ให้ออกจากร้านแน่นอนค่ะซึ่งขั้นตอนการแต่งรถคันนี้นะคะ เขาจะมีขั้นตอนอะไรบ้าง ไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะ
สำหรับขั้นตอนแรกของ Hilux Vigo คันนี้จะเป็นการติดฟิล์มกันแสงใหม่รอบคันทั้งหมดนะคะ ที่ร้านจะเลือกใช้เป็นฟิล์มคุณภาพดีสามารถกันแสงตอนกลางวันได้ระดับหนึ่งขับขี่ตอนกลางวันไม่ร้อนขับตอนกลางคืนก็เห็นได้ชัดไม่มืดจนเกินไปค่ะลำดับต่อมาจะเป็นการติดตั้งบันไดเสริมข้างซ้ายขวาเป็นบันไดเหล็กสีดำแข็งแรงทนทานใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะ ถัดมาเราไม่มีพลาดแน่นอนที่จะตกแต่งเพิ่มความสวยงามด้วยสติกเกอร์ที่เราตกแต่งให้แล้วเรียบร้อยรอบคันเข้าสเต็ปมากๆและคันนี้ด้านหลังเขาเท่สุดๆไปด้วย roll bar เหล็กสีดำที่เราแต่งให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับกันชนท้ายแบบเหล็กสีดำด้วยแข็งแรงทนทานสามารถปกป้องรถเราได้อย่างดีเยี่ยมแน่นอน แต่งให้ครบรอบคันพร้อมลุยที่สำคัญมาราคาสบายกระเป๋ามาก ใครที่สนใจคันนี้รอติดตามชมรีวิวรอบคันและรายละเอียดเร็วๆนี้ที่คลิปหน้าได้เลยค่ะ